สายนพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ผู้อำนวยการสนามบินน่านนครนะครับ เตรียม เจ้าหน้าที่และก็ส่วนที่เกี่ยวข้อง มาต้อนรับพี่น้องประชาชน นะครับ แล้วก็ อาสาสมัครของท่องตำรวจท่องเที่ยวนะครับ มาต้อนรับพี่น้องประชาชนที่เดินทาง มาจากต่างจังหวัด เดินทางไฟแรกของ เอเชียนะครับไฟแรกของวันนี้นะครับ ก็จะเดินเข้ามา ก็จะมีนะครับ พวงมาลัยมะลินะครับ หอมหอมนะครับ จะให้พี่น้องประชาชนที่เดินทางเข้ามา จะได้หอม นี่คือผู้อำนวยการ สนามบินน่านนครนะครับนะครับ นี่ก็ วันหยุดมาด้วยคุณนายครับ มาด้วยมาด้วย อ่าอันนี้ก็จะมอบพวงมาลัยอ่าครับก่อนนะครับ ครับแล้วก็ จะ เดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งก็จะมีเที่ยวของในแพทย์ชลน่านนะครับแพทย์ อ่า นะครับ จะเดินทางมาสายการบินนี้นะครับ นี่ก็เป็นนะครับ ตำรวจท่องเที่ยว ตำรวจตมตมนะตม แล้วก็ พี่น้อง สารวัตรทหารนะครับ ของมณฑลทหารบกที่สามสิบแปดมาคอยต้อนรับพี่น้องประชาชนนะครับตำรวจเดี๋ยวอีกสักคลิปหนึ่งนะครับ เดี๋ยวมี ท่านสสแพทย์ชลน่านนะครับสีแก้วก็เดินทางมา เดี๋ยวเราจะสัมภาษณ์อีกสักคลิปหนึ่งนะครับว่าเที่ยวนครครับ